สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำรถบ้านราคาเบาๆให้ชมนะคะ คันนี้ค่ะเป็น Honda City รถยนต์ปี 96 นะคะ ราคา 38,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้ เครื่องดีค่ะ ราคานี้แบบด่วนๆเลยนะคะ สนใจติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ พิกัดดูรถได้ที่เพชรเกษมนะคะ เครื่องดีค่ะ น้ำมันล้วนนะคะ ภายในก็พอได้ค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างดีค่ะล้อแม็กแต่งหล่อๆนะคะรถคันนี้นะคะ ส่วนใหญ่จอดค่ะไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะคะ เอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ ภาษีพรบขาดเดือนกรกฎาคมปี 65 นะคะ ขับขี่ได้ปกติค่ะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ 38,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะ สายตรงไปคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนค่ะ หากถูกใจเดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ นัดล่วงหน้ากับผู้ขายด้วยค่ะ อัปเดตสถานะของรถกันก่อนนะคะ ค่อยออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ